สวัสดีทุกๆคน วันนี้นะคะป้าโอ๊ตเนี่ย เพิ่งจะส่งข้อความเสียงนะคะ ไปที่ในกลุ่ม ไลน์ เชิญชวนสมาชิกในกลุ่ม ไลน์ นะคะ ให้ พูดกันวันละนิดวันละหน่อยนะคะโอ๊ตก็พยายามที่จะ ช่วยให้คนที่ต้องการนะ คนที่เขาเก่งอยู่แล้ว เขาก็ตามสะดวกเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีภารกิจยุ่งเหยิงก็มาตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ คนที่ยังไม่เก่งนะ แล้วก็อยากที่จะเก่งแล้วคุณไม่พูดเนี่ยนะ โป๊ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงอะนะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรสนุกๆกันแล้วกันนะ ก็เลยมาเชิญชวนทุกๆคนที่ติดตามใน YouTube ด้วยนะ ถ้าคุณอยากสนุกนะ แล้วคุณอยากส่งเสียงด้วยกัน คุณเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ เลยนะคะทุกคน หรือ จะเข้าไปในกลุ่ม Facebook ก็ได้ ชื่อเดียวกันนะคะ ชื่อ EngOath นะคะ ในกลุ่ม Facebook คุณก็ต้องทำวิดีโอโพสต์ด้วย ไม่งั้นโป๊ก็จะไม่ได้ยินเสียงคุณ แล้วก็จะช่วยไม่ได้สำหรับคนที่ต้องการให้ช่วยแนะนำนะ แต่ถ้าใครที่ดีอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนฝึกกันไปนะคะ เพราะก็อยากมีเพื่อนฝึกเยอะๆเหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยมาเลือก บทความสั้นๆเกี่ยวกับความสุขนะคะ เป็น quote นะคะ Q U O T E มี E ด้วยไหมเนาะ <laughs> น่าจะมีแหละ quote Q U O T E นะคะ พอเติม S ก็เป็นพหูพจน์หลายๆ หลายๆ quote ก็คือหลายๆ บทความสั้นๆนะคะ ในภาษาไทยน่าจะเรียกเป็นว่าคำพังเพยก็ได้มั้ง มาโป๊จะสุ่มๆเอานะคะ คำที่โป๊ search เข้าไปก็คือโป๊ quote ว่าโพสไม่ใช่โพสคือใส่ไปว่า happy quote นะคะ แล้วโป๊ก็ได้พวกนี้ขึ้นมามันก็เป็น happiness นะคะ มาเริ่มจากภาพนี้เลยนะคะ Don't let the silly little things steal your happiness มาเดาซิว่าว่าจะแปลว่าอะไรปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดาถูกเดาผิด เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยนะ เวลาอ่านอะเข้าใจอะแต่เวลาเล่าออกมาให้เป็นภาษาไทยอะโป๊มีปัญหามากเพราะบางครั้งอะโป๊ตีความไม่ได้เว้ย <laughs> อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้มีสาระใดๆเลยมาทำให้ ความสุขของเราเนี่ยหายไปก็คือ steal ก็คือมาขโมย อย่าให้ไอ้ความ ที่ไม่ดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาขโมยความสุขของเราไป ก็คือทำนองนี้นะ แต่ละคนจะเรียกอะไรก็เรียกตามนั้นว่ามานะคะ อ่ะต่อไป โป๊ลองคลิก next นะ ว่ามันจะเป็นอะไร ถ้า next มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอะโป๊คลิกจากภาพในนี้ดีกว่าโป๊ชอบในภาพนะคะ อันนี้เขาบอกว่า with God all things are possible อ่า with God ก็คือพระเจ้า ถ้าเกิดว่าคุณนับถือพระเจ้านะคะ ทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยนะคะ ทุกสิ่งเป็นไปได้หมดเลยโป๊ว่าอันนี้มันมันไม่ใช่ quote happiness แล้วเดี๋ยวนะโป๊ขอเปลี่ยนใหม่ หาก่อนหาก่อน ถ้าเอาคลิกข้างล่าง ไม่เอาอะมันเป็น God ไปแล้วเดี๋ยวโป๊เอาใหม่อ่าโป๊มาตรงนี้ happy quote นะคะโป๊ขอหาใหม่สิเอาอันนี้อ่า อันนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่า happiness begins with the decision to no longer feel sad คนที่เป็นคนให้คำ quote อันนี้ก็คือสตีเฟนแอททิสันปุ๊ดไม่รู้ว่านามสกุลเขามันอ่านว่าอะไร <laughs> เขาบอกว่าความสุขเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจที่จะไม่รู้จักความเศร้า ไม่รู้สึกเศร้าเลยนั่นเองนะคะ คือไม่รู้สึก เมื่อไม่รู้สึกเศร้าอีกแล้ว มันก็จะเริ่มมีความสุขไง สังเกตไหมว่า begins มี s ด้วย grammar นิดนึงมี s เพราะว่า happiness เป็นสิ่งที่สามก็คือเป็น third person บุรุษที่สามเป็นคำนามไง third person หรือ subject ต้องเป็นคำนามไง คำนามในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเสมอไปก็ได้จากประโยคนี้นะ ต่อไปนะคะ เอาอันนี้รูปภาพพระ The mind is like water. When it's turbulent, it's difficult to see. When it's calm, everything becomes clear. โอเค ครั้งแรกเลยที่โบ๊ทเห็นอันนี้โบ๊ทไม่รู้หรอกว่าไอ้ turbulent เนี่ยแปลว่าอะไร แต่พอโบ๊ทอ่านจบเออโบ๊ทเดาได้นะ เขาบอกว่าใจเราเนี่ยมันก็เหมือนน้ำ น้ำในที่นี้ไม่ใช่ตัวน้ำมันหมายถึงกระแสน้ำในแม่น้ำลำธารหรือในทะเลที่มันไม่ได้อยู่เป็นน้ำที่แบบอยู่ในภาชนะว่างั้นนะนะ ไม่ใช่น้ำก๊อกนะ เขาบอกว่าทำไมใจเราถึงเหมือนน้ำ เพราะว่าเมื่อน้ำอ่ะมันเชี่ยวอ่ะอันนี้ปดปดเดาว่ามันต้องแปลว่าเมื่อน้ำเชี่ยว เมื่อน้ำมีการเคลื่อนไหวนะนะ มันมองยาก แต่เมื่อน้ำอยู่นิ่งๆ น้ำสงบ is calm เนี่ย ก็จะมองเห็นไอ้สิ่งที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยแหละ ชัดเลย อันนี้จากประโยคข้อความนี้นะ <laughs> เห็นไหมบอกว่ามันยากนะในการที่เราจะพูดออกมาให้เป็นคำพูดของคนเนี่ย ไม่อยากแปลนะ คือเรียกให้มันสละสลวยเนี่ย มันยากนะคะ อ่ะ มาเลือกอันนี้ เออผมชอบอันนี้ as a woman As a woman, I have no country. As a woman, I want no country. As a woman, my country is the whole world. คนที่เขาเขียนนะก็คือ Virginia Woolf บทก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นชื่อคนหรือเป็นชื่อกลุ่มเป็น organization ไหมอันนี้ไม่รู้นะ เขาบอกว่าในฐานะที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีประเทศ และฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็ไม่ต้องการประเทศเหมือนกัน แต่ฉันเป็นเขาบอกเลยนะ my country อ๋อแต่ฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่มีประเทศเป็นโลกทั้งใบ <laughs> พยายามคิดคำสวยๆไง ก็คือทำนองนี้ มาบอกคำศัพท์กันเล็กน้อยนะคะ woman คือคนเดียว ถ้าหลายคนเขาเรียก women แล้วก็เปลี่ยนจาก men จาก M A N man เป็น M E N men นะคะ แล้วเวลาออกเสียงก็ women นะ ถ้าคนเดียว wo นะ คนหลายคน we นะ แต่ความสะกดที่ต่างคือ A กับ E เท่านั้นนะคะ อ่า อีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่ง เมื่อกี้ป้าโอ๊ตเห็นรูปภาพที่ผู้หญิงนั่ง เดี๋ยวขอกลับไปหนึ่งช็อต นี่อันนี้ Wrinkles mean you laughed. Gray hair means you care. And scars mean you lived. <laughs> ผมกำลังคิดว่า ไอ้คำที่เป็น verb เนี่ย มันออกเสียง live หรือ life <laughs> คำนี้สอนนักเรียนไปหลายครั้งมาก ตอนสอนก็ได้อยู่นะ พอมาเจอของจริงนี่สตันทุกทีเลย คำว่า lived คือเป็น verb คือการมีชีวิตอยู่ คำว่า life มันสะกดเหมือนกัน คือคำนามก็คือชีวิตนะคะ ใน quote นี้เขาบอกว่า ไอ้รอยตีนกาเนี่ย รอยเหี่ยวย่นเนี่ย หมายถึงหัวเราะ คือเรามีการผ่านการหัวเราะมามากมายแล้วไง มันเลยมีรอยย่นรอยตีนกาให้เห็นเนี่ย gray hair ก็คือผม ไอ้ผมขาวๆเนี่ย หมายถึงเราอ่ะมีความแคร์ คือมีความเอาใจใส่ให้คนอื่นนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ คนที่เขียนเขานึกอะไรอยู่ก็ถึงเปรียบเทียบแบบนี้นะ เออ แต่มันก็ก็ดีนะสำหรับคนมีอายุอะ <laughs> แล้วก็รอยแผลเป็น scars นะคะ ก็คือ หมายถึงว่าเราอ่ะมีชีวิตที่แบบอาจจะแบบผ่านชีวิตอะไรมาเยอะแยะไง นี่แหละก็คือความหมายของ quote นี้แต่ว่าโป๊ดไม่สามารถที่จะอธิบายให้ลึกซึ้งลึกล้ำไปมากกว่านี้ได้เพราะโป๊ดนึกไม่ออกว่าเขาจะเปรียบเทียบกับอะไรดี สงสัยคนที่เขียนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วแหละนะ <laughs> ก็ก็เป็นคำ quote ที่ดีคำหนึ่งนะ คือโบ๊ทอ่านภาษาอังกฤษอะโบ๊ทเข้าใจอะแต่เวลามาพูดให้เป็นภาษาคนในภาษาไทยเนี่ย ยากจังอะ ใครที่สามารถจะมีสมบัติสำนวนที่สละสลวยสวยเก๋นะ คอมเมนต์ไว้ได้นะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะโบจะขอขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยๆกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคน ฝึกภาษาอังกฤษทุกวันนะคะ พูดพูดกันเข้ามา พูดเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆ ไปละ Have a nice day. Bye.